วงกบประตูไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรมีคุณสมบัติแข็งแรง ปลอดภัยจากมอด ปลวก ไม่ติดไฟลามไฟ ไม่หดตัว ไม่ยืด ไม่โก่ง และติดตั้งง่าย โดยใน1ชุดประกอบด้วย คานวงกบบน ขาวงกบซ้าย และขาวงกบขวา พร้อมสลักเกลียวใน สกรูหัวแบนจม และไม้ค้ำวงกบ พร้อมสกรูติดตั้ง ประกอบง่ายลดขั้นตอนและระยะเวลาในการติดตั้ง โดยมีการเจาะรูวงกบสำหรับยึดกับผนังตามระยะที่กำหนดมาให้แล้ว พร้อมการเซาะร่องบานพับที่ได้มาตรฐาน ผ่านเครื่องควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หรือ CNC Machine จากโรงงาน วงกบประตูไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรสามารถติดตั้งได้ทั้งผนังคอนกรีต Precast ผนังก่ออิฐ แบบแห้ง แบบเปียก และผนังเบา ได้แก่ผนังโครงเหล็ก ผนังโครงซีไลน์ มี 3 ขนาดความกว้างสำหรับประตูขนาดมาตรฐานกว้าง 70 เซนติเมตร 80 เซนติเมตร และ 90 เซนติเมตร สูง 200 เซนติเมตร การติดตั้งวงกบประตูไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชรใช้วัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ วิธีประกอบวงกบประตูไฟเบอร์ซีเมนต์ตราเพชร 1. เตรียมวงกบประตูไฟเบอร์ซีเมนต์ซึ่งประกอบด้วยคานวงกบบน ขาวงกบ ซ้ายและขวา 2. ใส่สลักเกลียวในลงรูเจาะที่ปลายทั้งสองด้านของคานวงกบด้านละ2ตัว 3. นำขาวงกบมาประกอบเข้ากับคานวงกบบน ขันสกรูหัวแบนจมผ่านรูเจาะ แล้วยึดเข้ากับสลักเกลียวในที่ฝังไว้กับคานวงกบบน ขยับให้ตรงตำแหน่ง จากนั้นใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 4 ขันสกรูให้แน่นทั้งสองด้าน 4. วัดตรวจสอบความกว้างให้ได้ตามขนาดและได้ดิ่งฉาก ยึดประคองขาวงกบขวาและซ้ายด้วยไม้ค้ำวงกบ โดยใช้สกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 7 ยาว 1 นิ้ว ที่แถมมาในชุด เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของขาวงกบ การเตรียมช่องเปิดสำหรับติดตั้งวงกบประตูแต่ละขนาดเป็นดังนี้ วิธีติดตั้งบนผนังก่ออิฐ ได้แก่ อิฐมอญ อิฐมวลเบา แบบแห้ง มีดังนี้ นำวงกบที่ประกอบแล้วมาทาบกับช่องเปิดผนัง ตรวจสอบแนวดิ่งฉากของวงกบ หากไม่พอดีให้ปรับแต่งช่องเปิด ถ้าช่องเปิดแคบกว่าวงกบ ให้เซาะผนังเพิ่มด้วยเครื่องเจีย ถ้าช่องเปิดกว้างกว่าวงกบ ให้ใช้วัสดุอุดรอยต่อจำพวกโพลียูรีเทน โฟม PU หรืออีพ็อกซี่ อุดรอยต่อตามแต่ละขนาดของช่องว่างหลังติดตั้งวงกบ ข้อควรระวัง ห้ามเซาะ ไส เจีย ตอกตะปู หรือปรับแต่งวงกบนอกเหนือจากที่บริษัทแนะนำโดยเด็ดขาด ใช้ดอกสว่าน 3 มิลลิเมตร เจาะนำตำแหน่งฝังพุกให้ครบทุกตำแหน่ง นำวงกบออกจากช่องเปิด พักไว้ แล้วใช้ดอกสว่านเจาะรู และฝังพุกตามประเภทของผนัง นำวงกบมาทาบอีกครั้ง กรณีเป็นผนังคอนกรีต พรีแคส ยึดสกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 7 ยาว 2 นิ้ว กรณีเป็นอิฐมวลเบา ยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 8 ยาว 2 นิ้ว ตรงกับตำแหน่งที่ฝังพุกไว้ ตรวจสอบแนวระดับด้วยอุปกรณ์วัดระดับน้ำ ทั้งแนวดิ่งและแนวราบของวงกบให้ได้แนวดิ่งฉาก แล้วจึงถอดไม้ค้ำวงกบออก เก็บรอยต่อช่องว่างระหว่างวงกบกับผนัง ด้วยอะคริลิก sealant หรือโพลียูรีเทน sealant ทั้งสองด้านของผนัง โป๊เก็บงานรูสกรูด้วยอีพ็อกซี่ พุตตี้ หรืออะคริลิก sealant พร้อมเช็ดทำความสะอาด การติดตั้งบนผนังก่ออิฐ ได้แก่ อิฐมอญ อิฐมวลเบา วิธีติดตั้งวงกบประตูแบบเปียก เจาะนำด้วยดอกเจาะคอนกรีต 3 มิลลิเมตร เพื่อฝังสกรูเกลียวปล่อยกึ่งกลางหลังวงกบ เพื่อผูกเหล็กเสาเอ็นและเหล็กทับหลังระยะตามภาพ ยิงสกรูเกลียวปล่อยแฉกแบนเบอร์8 คูณ 3 นิ้ว ให้เจาะในเนื้อวงกบประมาณ 2.5 เซนติเมตร เว้นช่องรอบๆระหว่างวงกบกับผนังข้างละไม่น้อยกว่า 10 เซนติเมตร หรือตามขนาดเสาเอ็น เสียบเหล็กเอ็นและผูกเหล็กปลอกขนาด 6 มิลลิเมตร นำวงกบเข้าไปจัดในช่องประตูที่เว้นไว้ แล้วตรวจสอบระดับให้ได้แนวดิ่งฉาก เชื่อมยึดเหล็กหรือมัดด้วยลวดผูกเหล็กกับสกรูที่โผล่ไว้หลังวงกบให้แน่น ติดตั้งกรอบโครงค้ำยันเข้ากับวงกบประตู เพื่อป้องกันการบิดแอ่นของวงกบขณะเทคานเอ็น ยึดไม้พาดขวางวงกบประตูกับพื้น เพื่อไม่ให้ขาวงกบขยับ ประกอบแบบหล่อด้านข้างและด้านบน ค้ำยันให้แข็งแรงเพื่อป้องกันวงกบขยับ แล้วเทคอนกรีตให้เต็มแบบหล่อ ทิ้งไว้จนคอนกรีตแข็งตัว 7 วันขึ้นไป แล้วถอดไม้แบบและค้ำยันออก การทาสีวงกบ ชั้นที่ 1 ให้ทาด้วยสีรองพื้นหรือไพรเมอร์สำหรับไฟเบอร์ซีเมนต์ จากนั้นให้ทาด้วยสีทาไฟเบอร์ซีเมนต์ 1-2 เที่ยว วิธีเจาะช่องใส่แป้นรับสลักลูกบิดมีดังนี้ หลังจากติดตั้งลูกบิดที่บานประตูเรียบร้อยแล้ว ให้กำหนดตำแหน่งความสูงของแป้นรับสลักกลอนให้ตรงกับลูกบิดประตู แล้วนำบล็อกรับแป้นรับสลักกลอน ทาบ และทำเครื่องหมายแสดงตำแหน่งไว้ ใช้ดอกเจาะปูนขนาด 12 มิลลิเมตร เจาะตามตำแหน่งให้ได้ขนาดและความลึกของบล็อก ใช้สิ่วขนาด 1 นิ้ว เซาะ สกัด ช่องเจาะ ตามขนาดที่กำหนด ใส่บล็อกรับแป้นด้านใน ตามด้วยแป้นรับสลักลูกบิด ยึดแป้นด้วยสกรูปลายแหลมที่มาพร้อมกับชุดลูกบิด โดยต้องใช้ดอกสว่านเจาะปูน เจาะนำก่อนยึดสกรูทุกครั้ง คุณภาพเคียงคู่บ้านคุณ สวยครบเซตตาเพชรทั้งหลัง